สวัสดีครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 26 Apple ได้เพิ่มความสามารถ ความสะดวก และความน่าใช้ให้การจับภาพหน้าจอ ให้ใช้งานได้คล่องตัวขึ้นกว่าเดิม ทำอะไรได้มากขึ้น รองรับ Apple Intelligence ใช้งานได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ เมื่อเรากดปุ่ม Power บวกปุ่มเพิ่มเสียงเพื่อจับภาพหน้าจอ จากเดิมภาพขนาดย่อจะแสดงขึ้นที่มุมล่างซ้าย แต่ตอนนี้จะแสดงขึ้นแบบเต็มจอเลยครับ ไม่ต้องแตะบนภาพขนาดย่อก่อนเพื่อขยายแบบเต็มจอ แต่ถ้าอยากได้แบบเดิมก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ ที่สำคัญในการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ Apple เพิ่มการตั้งค่าสำหรับการจับภาพหน้าจอโดยเฉพาะเลยครับ วิธีการตั้งค่าทำได้ง่ายๆ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า แตะทั่วไป เราจะเห็นคำสั่งใหม่การจับภาพหน้าจอแสดงขึ้นมา ให้แตะเลือกได้เลยครับ ในหน้าจอการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา ถ้าต้องการให้แสดงภาพขนาดย่อเหมือนเดิม ไม่ต้องแสดงแบบเต็มจอ ให้ปิดสวิตช์แสดงตัวอย่างหน้าจอ เราลองปิดแล้วไปจับภาพหน้าจอกันดูครับ จะเห็นว่ารูปแบบการจับภาพจะเหมือนเดิมแล้ว แสดงภาพขนาดย่อแทน เมื่อแตะบนภาพขนาดย่อภาพถึงจะแสดงขึ้นมาแบบเต็มจอครับ ถ้าเราไปเปิดสวิตช์อีกครั้ง เมื่อจับภาพก็จะแสดงขึ้นมาแบบเต็มจอทันที ไม่แสดงภาพแบบย่อก่อนนั่นเองสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ CarPlay ตอนนี้เราสามารถเลือกที่จะเปิดหรือปิดการจับภาพหน้าจอ CarPlay ได้แล้วนะครับ จากที่ก่อนหน้านี้ เช่นใน iOS เวอร์ชัน18 หรือก่อนหน้า เมื่อเราเชื่อมต่อ iPhone กับ CarPlay แล้วกดปุ่มจับภาพหน้าจอ ภาพจะถูกบันทึก 2 หน้าจอโดยอัตโนมัติ คือภาพหน้าจอของ iPhone และภาพหน้าจอของ CarPlay แต่ใน iOS 26 เราเลือกปิดการจับภาพหน้าจอ CarPlay ได้ง่ายๆแล้วครับ ที่สำคัญตอนนี้เราสามารถเลือกรูปแบบผลลัพธ์ภาพหน้าจอได้แล้วครับ ระหว่าง HDR หรือ SDR วงเล็บใช้งานได้มากที่สุด โดย Apple อธิบายว่า HDR จับภาพรูปภาพและวิดีโอด้วยช่วงแสงกว้างขึ้น ในรูปแบบ HEIF ส่วน SDR จับภาพในรูปแบบ PNG การบันทึกหน้าจอ HEVC และการบันทึกหน้าจอแบบ HDR ใช้ HDVC และ HDR10 ครับ สำหรับภาพถ่ายแบบ HDR ผลลัพธ์จะละเอียดกว่า แสดงสีสดกว่า ทำให้ขนาดไฟล์ใหญ่กว่าด้วยครับ แต่ก็ต้องแสดงผลบนหน้าจอที่รองรับ HDR ด้วยนะครับ สำหรับ SDR มีความละเอียดน้อยกว่า ใช้กับจอทั่วไปได้ครับ ในการจับภาพหน้าจอบน iOS 26 กรอบเริ่มต้นที่ล้อมรอบภาพก็เปลี่ยนจากมุมสี่เหลี่ยมเป็นมุมโค้งมนตามรูปทรงของตัวเครื่องแล้วครับ เมื่อเราแตะแล้วลากเพื่อครอปภาพก็จะเปลี่ยนเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม เมื่อจับภาพหน้าจอในหน้าจอนี้ถ้าต้องการยกเลิก Apple ได้เพิ่มเครื่องหมาย X มาให้เราแตะยกเลิกได้ทันที ซึ่งใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้าจะไม่สามารถทำได้แบบนี้ ต้องแตะไอคอนรูปถังขยะแล้วแตะยืนยันการลบครับ ใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้า เมื่อเราแตะเมนูเสร็จสิ้นทางด้านซ้าย เมนูคำสั่งจะแสดงขึ้นมา แต่ใน iOS 26 เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายถูกที่อยู่ทางขวา เมื่อแตะเลือกเมนูก็จะแสดงขึ้นมาเช่นกัน เมื่อแตะเมนูแชร์ จากเดิมกรอบตัวเลือกจะแสดงขึ้นมาด้านล่าง แต่ตอนนี้จะแสดงขึ้นมาจากด้านบนแทน และเปลี่ยนเป็นโทนสีเข้ม รวมถึงคำสั่งที่ใช้งานบ่อยๆ ก็ถูกเพิ่มเป็นปุ่มด้านบนให้แตะเลือกได้ง่ายๆ เพื่อนๆยังสามารถแตะคำสั่งเพิ่มเติมเพื่อเปิดตัวเลือกอื่นๆได้ด้วยครับ เมื่อแตะบนไอคอนรูปดินสอ เครื่องมือปรับแต่งต่างๆที่แสดงอยู่ด้านล่าง ไม่เพียงกรอบเครื่องมือจะต่างไป แต่สีของเครื่องมือจะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีดำด้วยครับ และแสดงจำนวนเครื่องมือน้อยลง จากเดิม 7 ชิ้นเหลือ 5 ชิ้น แต่สามารถปัดเพื่อเลื่อนเลือกใช้ได้ ในรายการเครื่องมือนี้เมื่อเลื่อนเครื่องมือไปทางขวาสุด Apple ได้เพิ่มเครื่องมือใหม่มาให้ใช้งานด้วยครับ สามารถแตะเลือกเพื่อขีดเขียนทำเครื่องหมายต่างๆบนหน้าจอได้ สามารถเลือกสีที่ต้องการใช้งานได้อีกด้วยครับ ใน iOS 26 เมื่อเราเปิดการทำงานของ Apple Intelligence เอาไว้ ซึ่งตอนนี้ยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ เมื่อเราทำการจับภาพหน้าจอ ด้านล่างจะมีคำสั่ง Ask เพิ่มเข้ามา การแตะคำสั่งนี้จะให้เราสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับรูปจาก ChatGPT การทำงานส่วนนี้มีประโยชน์มากครับ เช่น เราอาจจะเห็นอะไรจากเว็บ หรือแอปโซเชียลต่างๆ ก็สามารถจับภาพหน้าจอมาถามข้อมูลเพิ่มเติมจาก ChatGPT ได้ เช่น นี่ตัวอะไร แมลงอะไร สัตว์อะไร เป็นต้น Apple ยังเพิ่มคำสั่ง Search เข้ามา เพื่อให้เราแตะค้นหารูปจาก Google Image อ้างอิงจากรูปของเรานั่นเองครับ ทำให้การค้นหารูปต้นทางหรือรูปคล้ายๆกันทำได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นอีกเยอะเลยครับ ไม่เพียงเท่านั้น Apple ยังเพิ่มความสามารถในการจับภาพหน้าจอให้ใช้งานมากขึ้นไปอีก เมื่อเราจับภาพหน้าจอเว็บไซต์ เอกสาร ไฟล์โน้ต อีเมล ข้อความ หรือไฟล์อื่นๆ ด้านล่างจะมีคำสั่ง Summarize เมื่อแตะเลือกก็จะสรุปเนื้อหาให้กับเราได้อีกด้วยครับ ในการทำงานของ Apple Intelligence เมื่อเราจับภาพหน้าจอ จะมีคำสั่ง Read Aloud เพื่ออ่านข้อความให้กับเราได้ด้วย สะดวกใช้มากๆ ทั้งหมดนี้เป็นคุณสมบัติใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาในการจับภาพหน้าจอบน iOS 26 ทำให้การใช้งานง่ายขึ้นสะดวกขึ้นคล่องตัวยิ่งกว่าเดิมเยอะเลยครับ นี่เป็นอีกหนึ่งการอัปเดตใหม่ล่าสุดที่มีประโยชน์มากๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ